Salmon Podcast มันสดอร่อย
ร่วมสร้างสรรค์โดย ภาพดี ทวีสุข
นี่คือ Podcast เจาะลึกเรื่องราวของโรคภัย
ที่ใครๆก็อาจไม่เคยรู้กับ
โรคภัยใคร่รู้
โรคภัยใครรู้
สวัสดีครับพบกับรายการโรคภัยใคร่รู้ครับกับผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์แล้วก็เช่นเคยครับกับพี่หมอเล็กผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กิติพงศ์สุนทราภาอาจารย์ภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับสวัสดีครับพี่หมอเล็กครับ
สวัสดีครับคุณเอกและคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
ครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันนะกับเรื่องเกี่ยวกับกระดูกกันบ้าง
ครับ
คือผมว่าเราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยนะ
ไม่มีเลยครั้งแรกเลย
เราอัดกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ใช่ครับ
หลายๆคนอาจจะมองว่ากระดูก เอ๊ะมันดูเหมือนกับ เป็นถ้าจะพูดนะมันเหมือนเป็นเชิงเรื่องของอุบัติเหตุ
อืม
อะไรกันซะมากกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยอุบัติเหตุก็จริงแต่ว่ามันมีอะไรที่น่ากลัวแล้วก็น่ามาพูดถึงกันเยอะ เชื่อได้ว่าบ้านไหน มีคนเฒ่าคนแก่
อืม
หรือแม้กระทั่งไม่มีก็ได้เราก็อาจจะเคยได้ยินว่าถ้าเกิดคนแก่เกิดล้มไปสักทีหนึ่ง มันจะยุ่งมาก จะทำให้คนคนนั้นอาจจะไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้หรือว่าถ้าเกิดเดินได้เนี่ยก็มันจะต้องมีอาการอะไรที่มันตามมาอาจจะมีเจ็บป่วยหรือว่าเจ็บเรื้อรังกันได้
อืม ครับใช่เลย
เนาะเชื่อว่าหลายๆคนบ้านไหนมีคนแก่นี่ก็น่าจะกังวลเรื่องนี้กันเยอะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันถึง สิ่งที่ถ้าเกิด ผู้สูงวัยหรือคนแก่เขาเกิดล้มไปมันจะมีอวัยวะส่วนหนึ่งที่น่ากังวลเป็นอย่างมาก ส่วนนั้นก็คือกระดูกสะโพก ส่วนใหญ่ถ้าล้มแล้วหักไป
อืม
ก็เชื่อได้ว่าน่าจะยุ่งกันพอสมควร
เรื่องใหญ่เลยครับ
ใช่ครับวันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากแขกรับเชิญคุณหมอแพทย์ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นรเทพกุลโชติคุณหมอจากภาควิชาออร์โธปิดิกส์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับสวัสดีครับคุณหมอแพทย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีครับหมอเล็กครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อยากสอบถามหมอแพทย์หน่อยครับว่าไอ้กระดูกสะโพกถ้าเกิดมันหักไปเนี่ยมันดูอันตรายมันดูน่ากังวลมากกว่ากระดูกส่วนอื่นถ้าเกิดมันหักยังไง
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเวลากระดูกหักกันนะครับมันก็มี2ส่วนหลักๆกันนะครับก็คือระยางค์ส่วนบนก็คือแขนขาแขนกับหัวไหล่ของเราอะไรแถวๆนั้นนะครับหรือข้อมือก็เป็นสิ่งที่เจอได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือด้านระยางค์ส่วนล่างก็คือขากับสะโพกของเรานะครับ ก็คือกระดูกต้นขากระดูกหน้าแข้งประเด็นก็คือเมื่อไหร่ที่มันมีการกระทบตรงบริเวณระยางค์ส่วนล่างนะครับมันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยเดินลำบากนะครับทำให้ติดเตียงทำให้ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันตามปกติได้ โดยเฉพาะตรงสะโพกเนี่ยผมใช้คำว่ามันเป็นส่วนที่อยู่ตรงบริเวณกลางลำตัวนะครับ เราคิดง่ายๆนะครับถ้าสมมติกระดูกแถวๆข้อเท้าเราหักหรือกระดูกขาเราหักเราอาจจะใส่เฝือกนะครับ เราก็ยังพอไปไหนมาไหนได้นะครับก็ใช้อุปกรณ์ช่วยเดิน
ใช้ไม้เท้าใช้อะไร
เดินขยโยกเขยเกกันไป แต่พอไปสะโพกเนี่ย มันขยับไม่ได้จริงๆครับ เพราะมันอยู่ตรงกลางเลยนะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้เราอยู่ในสภาวะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ
เอ๊ะด้วยความที่พอมันอยู่แกนกลางลำตัวแล้วมันเป็นจุดที่มันเหมือนกับมันรองรับน้ำหนักไอ้ด้านบนทั้งหมดอันนี้เกี่ยวไหมฮะ
ใช่ครับ จริงๆเขาน้ำหนักทั้งหมดที่อยู่จากส่วนด้านบนนะฮะผ่านกระดูกสันหลังมาก็ลงมาที่สะโพกนี่แหละครับ เป็นจุดต่อเลยที่สำคัญของร่างกายเรา
เออมันเหมือนมันเลี่ยงไม่ได้นะอย่างสมมติผมลองคิดเล่นๆนะสมมติผมขาหักข้างซ้าย
ครับ
ถ้าเกิดผมอยากเดินผมก็แย่งแย่งแย่งไปไอ้ข้างซ้ายก็เอาไม้เท้าและอาจจะมาลงน้ำหนักข้างขวาเยอะหน่อย
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดสะโพกหักนี่มันเลี่ยงไม่ได้เลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้สาเหตุของการเกิด อาการสะโพกหักมันคือใช่อุบัติเหตุเรื่องการหกล้มอย่างที่ผมพูดไหมฮะ
คือจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับ กระดูกของเราเนี่ยผมพูดตรงเฉพาะกระดูกส่วนล่างนะครับ โดยทั่วไปมันจะมีกระดูกหักใน2กลุ่มอายุที่ค่อนข้างชัดเจน
ครับ
สมมุติในคนอายุน้อยอย่างพวกเราเราก็จะเห็นว่าโอ๊ยขาหักจากอุบัติเหตุไปรถล้มอะไรกันมา ซึ่งส่วนใหญ่กลุ่มนั้นเนี่ยจะเป็นอุบัติเหตุรุนแรงนะครับ อันนั้นมันก็หักได้หมดแหละครับทุกที่สะโพกก็ได้ต้นขาก็ได้อะไรก็ได้ แต่ในคนที่สูงอายุเนี่ย เขาจะมีลักษณะเฉพาะที่เรียกว่าเกิดภาวะพรุนของกระดูกหรือก็เรียกว่ากระดูกพรุนนั่นเอง ซึ่งกระดูกพรุนเนี่ยมันเกิด หลักๆในเฉพาะกระดูกบางส่วนของเรานะครับ โดยเฉพาะกระดูกแถวๆข้อเช่นอะไรบ้าง เกิดได้ทั่วร่างกายนะครับ เช่นข้อมือก็ได้ ข้อไหล่ก็ได้ ข้อสะโพกหรือรอบๆข้อเข่า แต่อย่างที่ผมเรียนครับ มันเกิดได้ทุกๆรอบรอบๆรอบๆข้อทุกๆตำแหน่งนะครับ แต่ตรงรอบข้อสะโพกเนี่ยมันเกิดบ่อย แล้วก็พอเกิดปุ๊บมันเกิดปัญหาตามมาคือคนไข้ช่วยตัวเองไม่ได้ มันเลยทำให้คนไข้กลุ่มเนี้ย เกิดการติดเตียงและเกิดภาวะแทรกซ้อนจนเสียชีวิตตามมาครับ
เอ๊ะทำไมอาการพวกนี้มันมักจะเกิดที่ข้ออะ
เพราะว่ากระดูกแถวๆข้อเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่ามันเนื้อกระดูกเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่เขาเรียกว่าเปลือกกระดูกจะไม่หนา นะครับ ในขณะที่ตรงกลางกระดูกเนี่ยเปลือกกระดูกมันจะหนากว่า ฉะนั้น บริเวณแถวๆกลางกระดูกนะครับ เลยไม่ค่อยเกิดการหักครับ เพราะเปลือกมันหนา แต่แถวรอบๆข้อเนี่ยเปลือกมันบางครับ และพอบางปุ๊บพอยิ่งอายุมากกระดูกพรุนเข้าก็เลยหักง่ายครับ
เอ๊ะเมื่อกี้ หมอแพทย์บอกว่าไออาการบาดเจ็บกระดูกผุกร่อนอะไรต่างๆนานาเมื่อกี้เห็นบอกว่ามันลุกลามจนถึงขั้นอาจจะทำให้อาการหนักอะไรอย่างนี้ได้เลยเนี่ยมีอาการตามมานี่เอ๊ะมันไปส่งผลถึงอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับ จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะครับ ไม่มีใครเสียชีวิตเพราะกระดูกสะโพกหักนะครับ หักอย่างมากเราก็เสียเลือดปริมาณไม่มากครับ เราก็แค่เจ็บเดินไม่ได้ แต่พอเราใช้คำว่าผู้ที่สูงอายุเนี่ยเดินไม่ได้เนี่ยมันเกิดภาวะต่างๆที่แทรกซ้อนเกิดขึ้นตามมาเช่นอะไรบ้าง 1 ขยับตัวไม่ได้ก็เกิดเป็นแผลกดทับมานะครับ อาจจะเกิดการติดเชื้อตามส่วนต่างๆของร่างกายเช่นพอเรานอนใช่ไหมครับเราจะไปปัสสาวะมันก็ปัสสาวะออกได้ไม่สุดเป็นผู้ชายส่วนใหญ่ก็พออายุมากก็มีต่อมลูกหมากโตแค่จะปัสสาวะให้สุดเนี่ยยังยากนะฮะยืนฉี่กันเนี่ยวัดระยะเวลากันได้เลยแข่งกันไม่ออกสักทีพอนอนติดเตียงยิ่งยากกว่าเดิมอีก หรือ เกิดการติดเชื้อที่ปอดจากการที่พอนอนมันก็หายใจได้ตื้นๆหายใจลึกๆตามปกติที่เรายืนเรานั่งไม่ได้ อันนี้ก็คือภาวะที่ทำให้เกิดการ มีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆและตามมาด้วยการเจ็บป่วยหรือกระทั่งเสียชีวิตตามมา และเกิด ชัดเจนในเฉพาะกลุ่มนี้นะครับในขณะที่กลุ่มอย่างอายุอย่างพวกเราเนี่ยสมมุติเราเกิดสะโพกหักนะครับ เรายังพอช่วยตัวเองได้เรายังพอที่จะ พอฝืนขยับลุกขึ้นมานั่งได้ มีแต่ปัสสาวะก็ยังพอมีแรงจะเบ่งได้มันก็ไม่ได้เกิดภาวะแทรกซ้อนเยอะเหมือนในกลุ่มคนสูงวัยครับ
หมอแพทย์ครับแล้วช่วงอายุที่จะเจอได้บ่อยมากๆนี่จะเป็นช่วงอายุเท่าไหร่บ้างอะครับ
จริงๆตั้งแต่60ขึ้นไปครับก็เริ่มพบแล้วแต่ที่จะเจอมากๆเลยก็คือกลุ่ม70จนถึงเขาเรียกว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตเลย แล้วจริงๆมันมีงานวิจัยที่ค่อนข้างชัดนะครับว่าการที่มันมีภาวะสะโพกหักเนี่ยมันสัมพันธ์กับภาวะร่างกายหรือสุขภาพโดยรวมของคนไข้เนี่ยที่เริ่มถดถอยลง หมอเล็กยังคิดดูง่ายๆครับว่าปกติถ้าเราสุขภาพยังแข็งแรงดีเนี่ยนะครับ คิดถึง ผู้สูงวัยหลายบางท่านนะฮะที่สุขภาพดีมากๆเขาเดินคล่องนะครับ เดินคล่องเดินไปไหนมาไหนได้ดีบางท่านดีกว่าวัยดีเท่าๆกับวัยพวกเราด้วยนะฮะ แต่ว่าใน ผู้สูงวัยบางท่านที่มีโรคประจำตัวแทรกเข้ามาเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาเรื่องของ อาจจะมีการอ่อนแรงของร่างกายการทรงตัวไม่ดีไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนะครับอันนี้คือปัญหาที่ทำให้เกิดการล้มได้ง่ายแล้วก็เกิดกระดูกหักครับ
แล้วอย่างเพศชายเพศหญิงหรือว่าพวกเหล้าบุหรี่พวกนี้เกี่ยวด้วยไหมครับในการทำให้หักง่ายขึ้นนะครับ
เหล้าและบุหรี่เนี่ยผมต้องเรียนว่าจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับกับปัญหา การล้มตรงนี้เพราะว่าเขาจะมีความแตกต่างกับพวกเรานะครับคือพวกเราเนี่ยเหล้าเนี่ยบอกเลยว่าอายุขนาดพวกเราเนี่ยเมาแล้วขับเมาแล้วล้มเนี่ยทำให้เกิดได้แต่ในวัยนี้ส่วนใหญ่ก็ผมใช้คำว่าส่วนมากเขาไม่ได้เมากันแล้วครับแล้วก็ ที่ลื่นที่ล้มเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะมาเป็นเพราะอุบัติเหตุเช่นลื่นนะครับหรือว่าอาจจะสะดุดอะไรพวกนี้ก็เจอกันได้ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอกันเนี่ยเกิดจากอย่างที่ผมเรียนครับสุขภาพไม่ดีทำให้การทรงตัวไม่ดีเดินได้ไม่ดีเช่นคนไข้อาจจะมีพาร์กินสันอยู่แล้วคนไข้อาจจะมีโรคเส้นเลือดสมองตีบทำให้เดินไม่ดีอยู่เก่าคนไข้อาจจะอยู่ในภาวะที่ไม่แข็งแรงแค่จะลำพังจะเดินก็เดินยากกลุ่มนี้ครับพอจะเดินก็เกิดความเสี่ยงทำให้เขาล้มได้ง่ายครับ
อืมแล้วอย่างการที่เป็นกระดูกผุง่ายอย่างบุหรี่หรือว่าเหล้านี่หมายถึงทางอ้อมนี่จะส่งผลกับเรื่องนี้ไหมครับ
ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหล้าอาจจะไม่ได้ส่งผลนะครับถ้าคนไข้ไม่ได้ไปเขาเรียกว่าทานจนมีปัญหาทางตับนะครับ แต่ว่าเรื่องของบุหรี่เนี่ยมันก็ส่งผลโดยตรงกับกระดูกอยู่แล้วจริงๆในบุหรี่เนี่ยส่งผลกับทุกวัยนะครับเพราะว่าถ้าใครสูบบุหรี่จัดๆเราก็จะทราบว่าการสมานของกระดูกการติดของกระดูกเนี่ยมันยากกว่าคนไข้ที่ไม่ได้สูบบุหรี่ชัดเจนอันนั้นเนี่ย สัมพันธ์กับทุกกลุ่มอายุเลยครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้สูงวัยนะครับวัยพวกเราถ้าสูบจัดๆก็กระดูกไม่ติดครับเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ชัดเจน
เอ๊ะแล้วมันมีอาหารอะไรไหมครับอันนี้ผมถามดูนะว่าเอ๊ะกินแล้วมันอาจจะทำให้กระดูกมันผุง่าย
อืม
หรือควรจะกินอะไรที่ทำให้กระดูกแข็งแรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับผมใช้คำว่า คนส่วนใหญ่จะชอบมาถามคำถามนี้ตอนที่เขาอายุสัก 50-60 ซึ่งผมก็จะเรียนว่า สิ่งที่ดีที่สุดนะครับมันไม่ได้ดีด้วยวันนี้ โดยทั่วไปเนี่ยกระดูกเนี่ยนะครับมันจะมี เขาเรียกว่า peak bone mass คือจุดที่กระดูกเนี่ยสะสมความแข็งแรงได้สูงที่สุด นะครับโดยทั่วไปในคนทุกคนนะครับ อายุตามอายุของเราเนี่ยเราเด็กตั้งแต่เราเด็กเราโตขึ้นมาเนี่ยกระดูกมันจะสะสมความแข็งแรงนะครับจนเฉลี่ยเนี่ยอายุประมาณสัก เกือบ30นะครับอันนั้นจะถือว่าเป็นจุดที่ ดีที่สุดของเราแล้วจุดพีคของชีวิตเรานะครับ ซึ่งก็คล้ายๆทั่วๆไปครับคนเราในสุขภาพของเรา ในช่วงนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในจุดพีคใช่ไหมครับ20-30เรายังแข็งแรงกัน หลังจากนั้นมันก็จะมีการถดถอยลงไปเรื่อยๆเหมือนกับอวัยวะอื่นๆหลักการมันคล้ายๆกันครับ ฉะนั้นกระดูกเนี่ยมันจะแข็งแรงก็คือ1คุณต้องสะสมตั้งแต่คุณอายุยังน้อยการสะสมเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ การ ทานอาหารใช่ไหมครับที่ดีเราก็จะบอกว่าเด็กๆเราต้องกินแคลเซียมกันนะเราทานนมทานอาหารที่มีประโยชน์ กับอีกอันที่แข็งสำคัญก็คือ การออกกำลังกายครับ กระดูกเนี่ยตรงไปตรงมามากเลยครับเขาจะสร้าง เมื่อเรามีการใช้งาน ใครที่ออกกำลังกายบ่อยๆเช่นเป็นนักกีฬาแน่นอนครับกระดูกเขาจะแข็งมากนะครับเพราะว่ามีการใช้งานมีแรงกระทำซึ่งแรงเหล่านี้จะไปกระตุ้นเซลล์กระดูกให้เกิดการสะสมและ เกิดการสร้างความแข็งแรง ดังนั้นบางทีก็ต้องบอกว่า บุญธรรมกรรมก่อครับส่วนใหญ่กระดูกเราจะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงส่วนหนึ่งก็สัมพันธ์กับสิ่งที่เราใช้ชีวิตมาตอนที่เราอายุยังเด็ก กับอีกส่วนหนึ่งที่สัมพันธ์กันก็คงจะต้องบอกว่าหนีไม่พ้นในเรื่องของเพศนะครับ ผู้ชายเราก็โอกาสดีกว่าผู้หญิงหน่อยเพราะเราไม่มีปัญหาเรื่องของการขาดฮอร์โมนหลังหมดประจำเดือน เหมือนผู้หญิง กรรมพันธุ์ก็มีส่วนครับอันนี้เราก็หลีกกันไม่ได้นะครับเพราะว่า บางท่านก็อาจจะมีกรรมพันธุ์คุณพ่อคุณแม่กระดูกพรุนก็มีความเสี่ยงที่เขาจะเกิดภาวะแบบเดียวกัน แล้วอีกสุดท้ายก็คือกลุ่มโรคประจำตัวต่างๆซึ่งก็จะมีหลายๆโรคที่มีแนวโน้มที่จะเกิดกระดูกพรุนได้ง่ายนะครับ เช่นกลุ่มขาดสารอาหารมีโรคประจำตัวโรคต่อมไร้ท่อต่างๆนะครับหรือว่าต้องทานยาเป็นประจำเช่นยากด ยาสเตียรอยด์นะครับก็ทำให้กระดูกพรุนกว่าปกติหรือโรคกลุ่มภูมิแพ้ตัวเองอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นกลุ่มโรคที่เขา มีปัญหากระดูกบางกว่าคนปกติอย่างพวกเรา ฉะนั้นก็จะมีเป็นหลายๆปัจจัยแบบนี้ครับ
เอ๊ะและที่เห็นก็มีสองแบบนะพี่หมอก็คือแบบแรกก็คือตอนหนุ่มๆเนี่ยก็กินแคลเซียมสะสมไว้ ร่างกายได้แข็งแรงกับอีกแบบก็กินเสริมตอนแก่นี่แหละ คือมันจะมีเห็นกินเสริมด้วยสองเหตุผล ไอ้สองเหตุผลนี้มันจะช่วยบ้างไหมฮะ
คือจริงๆผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับการว่ากินแคลเซียมตอนหนุ่มเนี่ยไม่ได้บอกให้ทุกคนที่ยังหนุ่มเอาแคลเซียมเม็ดหยิบขึ้นมากินนะครับผมหมายถึงว่าก็ต้องหมายถึงว่าเราทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ไข่นม งาอะไรต่างๆที่มันมีแคลเซียมตอนเรากินอาหารให้ครบนะครับแค่นั้นแหละสำคัญที่สุดอยู่ตอนนั้นนะฮะ แต่ในส่วนอีกกลุ่มหนึ่งถ้าเราพูดถึงคนที่สูงวัยเช่น วัย 60-70 ปีขึ้นไป นะฮะหรือผู้หญิงที่วัยหมดประจำเดือนไปแล้วผมก็คิดว่าประเด็นในเรื่องของการ ทานแคลเซียมเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่ยังค่อนข้าง มี ประเด็นที่ยังถกเถียงกันเยอะนะครับว่าจะเกิดประโยชน์หรือไม่นะฮะเพราะมันมีหลายงานวิจัยเหมือนกันที่บอกว่าถ้าสมมติคุณไม่ได้กระดูกพรุนคือถ้ากระดูกพรุนไปแล้วนะครับได้รับการวินิจฉัยว่ามีกระดูกพรุนเช่นคุณไปตรวจมวลกระดูกแล้วพบว่ามีกระดูกพรุนหรือคุณมีกระดูกหักที่เป็นลักษณะที่คุณหมอเขาวินิจฉัยว่าโอเคแบบนี้เป็นกระดูกพรุนนะครับไอ้กลุ่มนี้แน่นอนตรงไปตรงมาว่าการทานแคลเซียมเสริมเนี่ยมีประโยชน์และมีความจำเป็นช่วยในการรักษากระดูกพรุน แต่ในกลุ่มคนอาจจะแค่สูงอายุอย่างเดียวแต่ไม่เคยมีสิ่งที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นนะครับไม่เคยหักใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติดีกินอาหารได้ดี การทานแคลเซียมเสริมไปจะไปทำให้กระดูกไม่พรุนไม่บาง ทำให้ลดการหัก จะเป็นไปได้ไหมก็ยังต้องเรียนว่าหลายๆงานวิจัยรวบรวมกันมาก็บอกว่าไม่ได้ช่วยนะครับดังนั้นการที่จะบอกว่าโอ้พออายุเยอะต้องกินทุกคนอันนี้จะเป็นการสรุปที่ผมใช้คำว่าอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการครับ
และทีนี้ฮะคือผมเคยเห็นคนเขาพูดว่ากินแคลเซียมดีแต่ถ้ากินเยอะไปอาจจะทำให้เป็นนิ่ว เป็นอะไรนะเป็นหินปูนอะไรอย่างเนี้ยเอ๊ะเรื่องนี้มันจริงไหมฮะ
ก็จริงครับมันก็มีงานวิจัยนะครับที่บอกมาว่าโอเคที่เขาทำงานวิจัยแล้วพบว่าการทานโดยไม่ได้มีข้อบ่งชี้เนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดนิ่วนะครับในไตได้หรือในถุงน้ำดีมันก็มีงานวิจัยเหล่านี้ออกมาเช่นกัน ดังนั้นผมก็เลยต้องเรียนว่าโดยทั่วไปการทานแคลเซียมเสริมเนี่ยควรพิจารณาเป็นรายๆนะครับไม่ได้ว่าโอ้โหทานทุกคนแล้วจะได้ประโยชน์ทุกคนใครอายุเกิน60ควรทานทั้งหมด อันนี้คงจะเป็นการสรุปที่มันไม่ได้ถูกต้องทีเดียวนะครับ
ครับ โอ้นี้นะถ้าโดยสรุปก็คือถ้าอยากจะป้องกัน ก็คือต้องทำให้กระดูกแข็งแรงแต่ก็ต้องใช้วิธีลักษณะเหมือน you are what you eat you are what you do อะไรอย่างนี้เนาะ จะมาใช้ทางลัดกินเกินแคลเซียมเสริมอะไรก็ดูไม่ค่อยช่วยเอ๊ะแล้วอย่างนี้ผมถามหน่อยครับว่าถ้าเกิดขอกลับไปเรื่องกระดูกสะโพกหักนะ
ถูกต้องครับ
ว่าโดยเฉลี่ยกันแล้วกัน ถ้าเกิดมีผู้สูงอายุที่เขากระดูกสะโพกหักเนี่ยโอกาสหายเป็นปกติ ใช้เวลานานไหมฮะ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับ การ รักษาเนี่ย อันที่หนึ่งเนี่ย ผลในการรักษาในกลุ่มนี้เนี่ย ขึ้นกับสุขภาพของแต่ละท่าน งานวิจัยอันนึงที่ชัดนะครับผมแยกเป็นอย่างนี้ก่อนอันที่หนึ่งเนี่ยพอเจอสะโพกหักเนี่ยส่วนใหญ่การรักษาหลักตอนนี้ของเราคือผ่าตัดให้หมด ถ้าผ่าตัดได้นะครับหมายความว่าอะไร สมัยก่อนสัก20ปี30ปีที่แล้วเนี่ยเราเจอคนไข้กลุ่มนี้เราก็จะบอกว่าโอ๊ยไม่เอาเสี่ยงอ่ะเดี๋ยวผ่าไปแล้วมีปัญหา ก็เอานอนไปนอนที่บ้านนะแล้วก็เดี๋ยวรอให้กระดูกติดแล้วค่อยฝึกยืนฝึกเดินกัน เราพบว่าไอ้กลุ่มที่กลับบ้านไปอ่ะไปนอนเนี่ยสุดท้ายเนี่ย ที่1ปีนะครับ1ปีหลังจากที่สะโพกหักเนี่ย อัตราการเสียชีวิตเขาอยู่ประมาณ20%ถึง30%คือที่ล้มสะโพกหักแล้วไม่ได้ผ่าเนี่ย100คนเนี่ย1ปีผ่านไปจะเหลืออยู่ประมาณสัก70คนที่ยังมีชีวิต อีก30ก็อาจจะเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นหรืออาจจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวของเขาเองอยู่แล้วเพราะอย่างที่ผมเรียนว่ากลุ่มนี้เขามีโรคของเขาเองที่หนักอยู่แล้วเขาถึงล้ม นะครับต่อมามันก็มี การทำงานวิจัยครับเราผ่าให้เขากลับไปยืนกลับไปเดินให้เร็วที่สุดเป็นยังไงบ้าง ก็พบว่าที่1ปีเนี่ย ก็ยังมีการเสียชีวิตอยู่นะครับแต่มันลดลงจาก30%เนี่ยเหลือประมาณ7%ถึง8%แสดงว่าที่1ปีเนี่ยถ้าเรารีบทำให้เขากลับไป ยืนไปลุกไปเดินได้เนี่ย เราสามารถช่วยได้ประมาณ 20 กว่าคนจาก100 คน ให้เขาได้อยู่กับครอบครัวเขา อันนี้เป็นที่มาว่าตอนนี้ ทุกโรงพยาบาลในประเทศไทยนะครับ ก็เริ่มโครงการอันนี้แล้วว่าเราเจอกลุ่มนี้นะ สะโพกหักในผู้สูงวัย เราจะรีบผ่าภายใน 48-72 ชั่วโมงให้ได้ เพราะเรารู้แล้วว่ายิ่งทำเร็ว เขากลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เร็ว เขาจะปลอดภัยมากที่สุด แต่อีกเรื่องหนึ่งคือคุณภาพชีวิตนะครับ คุณภาพชีวิตหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติ มีคุณป้าท่านหนึ่งเขาเคยเดินได้ดีเลยนะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเดินเลย แล้วเขาล้มแล้วผ่าไปเสร็จเนี่ย เขาจะกลับไปสู่จุดนั้นได้ไหม กลับไปเดินเหมือนเดิมได้ไหม ก็ต้องเรียนว่าอันเนี้ยงานวิจัยทั่วโลกก็ชัดเจนว่า มันไม่มีทางกลับไปเท่าเดิมได้ 100% หรอกครับ มากกว่า 50% ของคนไข้ที่สะโพกหักเนี่ย จะมีความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวัน ได้ลดลง เช่น บางท่านที่เคยเดินตัวปลิวเลยนะครับ อาจจะต้องมาถือไม้เท้าและ บางท่านที่ถือไม้เท้าอาจจะต้องไปถือ walker หรือบางท่านที่เดินไม่ค่อยดีอยู่แล้ว หลังผ่าเสร็จอาจจะกลับไปเดินไม่ได้ ต้องนั่งรถเข็นไปตลอด ก็มี เพราะว่าอันนี้คือความถดถอยที่เกิดขึ้นจาก การเจ็บป่วย ซึ่งร่างกายเขาด้วยความที่มีโรคประจำตัวเยอะ มันก็พร้อมที่จะ ถอยหลัง ทำให้ฟื้นตัวกลับขึ้นมายาก ดังนั้นกระทบต่อคุณภาพชีวิตโดยตรงครับ และอันนี้ก็จะกระทบต่อญาติพี่น้องที่ดูแลด้วย เพราะว่า กลายเป็นว่าคนไข้เนี่ยมาช่วยตัวเองไม่ได้ ทำให้ญาติพี่น้องต้องมาช่วยเหลือตรงนี้ครับ
เท่าที่ฟังเนี่ย กระดูกสะโพกหักนี่มันเหมือนกับมันเป็นวงกลมเหมือนกันนะฮะ ส่วนใหญ่จะล้มเพราะ โรคภัยที่ตัวเองเป็นอยู่แล้วพอล้มแล้วก็จะก่อให้เกิดโรคอย่างอื่นตามมาเรื้อรังตามขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
เอ๊ะแล้วอย่างประเด็นนี้มีอะไรอยากเสริมไหมฮะเพื่อป้องกันตัวเราเองให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยฮะนอกจากเรื่องออกกำลังกายอะไรต่างๆแล้ว
คือจริง ครับ คือจริงๆในบ้านที่มีผู้สูงวัยนะครับ อันที่หนึ่งแน่ๆเลยนะครับ เราก็ต้องประเมินความเสี่ยงดูก่อน ว่าคุณพ่อคุณแม่เรานะครับ หรือญาติพี่น้องเราเนี่ย หนึ่ง การเดินท่านดีไหม สุขภาพโดยรวมเป็นอย่างไร โอเคครับถ้าการเดินท่านไหนที่ดูไม่มั่นคง อย่างคุณแม่ผมเองเนาะ ก็เดินไม่ค่อยมั่นคงนะครับ เพราะว่า ท่านไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย นี่กันพูดตรงๆนะครับ ก็ อย่างที่บอกนั่นแหละครับ บุญทำกรรมก่อนะครับ ตอนสาวๆท่านก็ทำงานนะครับ ไม่ค่อยได้ออกกำลังมากนัก พอกล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรง ท่านก็เดินไม่มั่นคง ผมก็ต้องเพิ่มอุปกรณ์ช่วยเดินให้ท่านนะครับ ใช้ไม้เท้านะ ต้องคอยดูแลครับในบ้าน พื้นที่รอบๆบ้านก็ควรจะต้องเป็นพื้นที่ที่ ไม่มีพวกขั้นหรือสเต็ปที่จะทำให้คนไข้สะดุดได้ง่าย พื้น ในบ้าน ถ้าไปลงแลกเกอร์มันๆนะครับขัดกันมันๆเลยเนี่ยมันก็ลื่นได้ง่ายก็ไม่ควรนะครับควรจะเป็นพื้นกระเบื้องที่มันสากสักนิดนึงเพิ่มแรงฝืดนะครับหรือว่าเรียกว่าเพิ่ม friction เนี่ย ก็ทำให้คนไข้เดินได้สะดวกและลดการล้มลง บางท่านเนี่ยชอบใส่รองเท้าเดินในบ้านเห็นไหมฮะพวก slipper พวกนี้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยลื่นนะครับเราต้องไปดูว่าไอ้ใต้รองเท้าเนี่ยบางทีมันไม่มีดอกนะครับเจอน้ำนิดนึงพรึดไปแล้ว ผมก็จะแนะนำว่าส่วนใหญ่ถ้าจะให้เลือกรองเท้าเดินในบ้านถ้าบางท่านอยากจะใช้ ก็หาที่พื้นมันเป็นยางเหนียวๆหนึบๆนะครับ หรือบางทีอาจจะใช้รองเท้าภายนอก มาเดินภายในบ้าน เป็นคู่ภายใส่ภายในบ้านก็ได้เพื่อให้มันไม่ลื่นนะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่งที่เราต้องดูก็คือประเมินความเสี่ยงของคนในบ้านเราครับว่าท่านมีความเสี่ยงอะไรไหม เราก็ต้องป้องกันนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอกันบ่อยๆนะครับ เขาชอบล้มกันตอนไหน ตอน
ผมเห็นในห้องน้ำ
กลางคืนใช่ในห้องน้ำและตอนกลางคืนครับ ปัจจัยมันมี2เรื่องหลักๆครับ อันที่1คือพอตอนคนไข้เขานอนไปเนี่ยคนสูงวัยเขานอนเนี่ยพอลุกขึ้นมาบางทีพอลุกเลยเวียนหัวเพราะความดันเนี่ยมันต้องใช้การปรับตัวของระบบ หัวใจในร่างกายซึ่งมันทำงานได้ไม่ดีนักพออายุเราเยอะขึ้นนะครับ ผมก็จะบอกเสมอว่า เวลาลุกนะฮะปวดห้องน้ำใช่ไหมลุกขึ้นมานั่งนะนับ 1 ถึง 5 ก่อนนะให้มั่นใจว่าไม่เวียนหัวนะแล้วค่อยลุกยืนแล้วเดินขึ้นนะครับ ให้ทำช้าหน่อยให้ร่างกายได้ปรับตัวก็ลดความเสี่ยงตรงนี้ลง ไฟเนี่ยสำคัญมากเลยครับบางท่านเกรงใจกลัวคนนอนด้วยจะตื่นบางท่านงกค่าไฟ ผมจะบอกไปเลยครับเปิดไปเถอะครับให้มันสว่าง ดีกว่าถูกกว่าค่าผ่าตัดเยอะนะครับและอันสุดท้ายในห้องน้ำเนี่ย การติดอุปกรณ์ช่วย เช่นราวจับ นะครับช่วยในการป้องกันได้เยอะเพราะว่าบางทีเนี่ย จังหวะที่เขา ขึ้นและลงเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ทำให้เกิดการเซเนื่องจากกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงตรงนี้แหละครับคือปัญหาอันที่2ก็คือต้องดูแลเรื่องของกระดูกครับทุกท่านควรตรวจมวลกระดูกไหมผมก็แนะนำว่าจริงๆเนี่ยในสตรีนะครับที่หมดประจำเดือนแล้วหรือถ้าผู้ชายก็อาจจะเราอาจจะไปไกลกว่านั้นได้เช่นเกิน60ปีขึ้นไปนะครับ ก็ควรจะต้องมีการตรวจเช็คบ้างเพื่อให้ทราบนะครับแต่ถ้าท่านใดที่มีความเสี่ยง ที่มากกว่าคนอื่นเช่นอย่างที่ผมบอกนะครับทานยาเป็นประจำเช่นสเตียรอยด์ยากันชักนะครับมีโรคประจำตัวนะครับโรคไต โรคเกี่ยวกับไทรอยด์พาราไทรอยด์ที่ส่งผลต่อการทำงานของกระดูก หรือ มี ประวัติของคุณพ่อคุณแม่ชัดเจนนะครับ กลุ่มนี้ก็อาจจะต้องมาตรวจนะครับเพื่อประเมินและเขาเรียกว่ารักษาแต่เนิ่นเนื่องจากถ้าสมมุติเราเจอว่ามวลกระดูกเนี่ยตรวจไปแล้วพบว่ามีภาวะพรุนเราก็ ให้ยาครับ ทำให้กระดูกมันแข็งขึ้นเพื่อ ลดความเสี่ยง ในการหักถ้าเกิดล้มนะฮะมันลดโอกาสหักได้แต่มันไม่ 100% นะครับ การป้องกันการหักเนี่ยดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ อย่าล้มครับเพราะถ้าไม่ล้มไม่หักครับ
นะก็อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามผมชอบที่หมอแพทย์บอกมากเลยค่าไฟนี่ถูกกว่าค่าหมอผ่าตัด เพราะบางทีเนี่ยคนต้องขออภัยนะคนแบบแก่ๆหน่อยคนยุคเก่าหน่อยจะรู้สึกว่าเปลืองค่าไฟ นะฮะก็นะเอามาฝากไว้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ล้มไปแล้วยุ่งล้มไปแล้วโอกาสจะเป็นเหมือนเดิมมีแหละแต่ก็น้อยกว่าเราก็ถ้าเป็นไปได้เราก็ควรจะป้องกันกันเอาไว้ก่อนเอาละฮะวันนี้ขอบคุณพี่หมอแพทย์นะครับ
ขอบคุณหมอแพทย์นะครับ
ครับขอบคุณครับคุณเอกครับขอบคุณครับหมอเล็ก
เอาละฮะก็คุณผู้ฟังมีคำถามอยากจะถามมีข้อแนะนำนะครับสามารถส่งกันมาได้ในเพจของ Salmon Podcast หรือว่าภาพดีทวีสุข วันนี้ผมแล้วก็พี่หมอเล็กแล้วก็พี่หมอแพทย์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โรคภัยใคร่รู้
โรคภัยใคร่รู้